สวัสดีครับ HATCHTY Channel ครับ ฝากกดติดตาม กดรูปกระดิ่ง กดทั้งหมด และฝากไลค์คลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม Hat Hatty Channel วันนี้กับรายการ Hatty Channel X Laokuangchaing Car wash premium นะครับ วันนี้เรามีคูเป้ สองประตูมาเข้ามานะครับ ปัญหาเดียวกันกับหลาย ๆ ครั้งที่เจอคือ มารื้อพรมรื้อเบาะเนื่องจากน้ำเข้านะครับ นี่ พอรื้อขึ้นมานะครับ เจอน้ำใต้นี้เลยนี่ เห็นไหม น้ำเลยครับ เปียกชุ่มเลยครับ ก็ เราก็ต้องทำการรื้อแล้วออกมาตากนะครับ เราก็เพิ่งจะมาว่างเหมือนกันนะครับ เอาละก็ซักพรมซักเบาะ ซักพรมซักเบาะหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยว มีอะไรให้บ้างให้ดูบ้างทำอะไรให้ดูบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะ ค่อยๆไปดูกันทีละขั้นตอนนะครับ ไปกัน ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาพรมนะ ที่เรารื้อออกมานะ ทำการ ล้างเลยนะ เดี๋ยวเราจะซักเลยดู <laughs> นี่คือมาจากรถเลยนะ ยังไม่ได้ฉีดน้ำเลยนะนี่ ดูดิ แล้วแบบว่ากลิ่นรุนแรงมาก ถึงว่ารถมามีกลิ่นชื้นๆนะครับ และนี่คือชิ้นที่เรารื้อออกมานะ อ่า นี่ภายในครับ เปียกหมดเลยนะ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดดูน้ำเป็นแอ่งเลย เดี๋ยวเราจะทำหมดเลยข้างใน โอเค ก็เดี๋ยวไว้ไป ติดตามกันเรื่อยๆเนาะ ค่อยๆทำไม่รีบครับ เพราะว่า ดูท้องฟ้าดิ ไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่เลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาซักไอ้นี่กันดีกว่า ไปครับ ครับ ตอนนี้เราก็ทำการล้างพรมเสร็จแล้วนะ ก็คือต้องคิดว่าน่าจะต้องใช้เวลา หนึ่งวันเต็มๆนะ ถ้าพรุ่งนี้แดดจัดก็คงแห้งนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเนี่ย ตอนนี้มันเป็นตัวใยสังเคราะห์นุ่มๆอ่ะ อืม แต่ตัวพรมข้างล่างนี้ไม่น่ามีปัญหานะครับ เพราะว่า น่าจะแห้งเร็วอยู่นะ แต่ตัวเนี้ยที่เป็นปัญหาเนี่ย อืม ก็เราก็ทำการตากไปอย่างนี้ คิดว่า น่าจะพรุ่งนี้วันหนึ่งแล้วก็อีกวันหนึ่งถึงจะประกอบเข้านะครับ เราค่อยส่งรถเลย ก็ยังไงเดี๋ยวเรา จะแวะไปทำภายในก่อนเนาะ ก็คือ เดี๋ยวจะทำการทำความสะอาดเนาะ ดูดิ มีแต่ขี้ดินนะ โอเค ก็เดี๋ยวไว้ติดตามชมกันเนาะ ไป ว่าวันนี้ก็เสร็จสิ้นไปกับภารกิจทำแค่เพียงภายในรถ กับผม <laughs> เพราะว่างานอื่นเยอะมากเลย ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไว้ ดูต่อกันแล้วกันครับว่าจะทำอะไรต่อนะ แต่พรุ่งนี้น่าจะเคลียร์เรื่องเบาะฟอกเบาะแล้วแหละ อืม โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย เอาล่ะ ก็กลับมาวันที่สองนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะทำการฟอกเบาะตัว รถคูเป้กันนะ คือในสภาพ อ่า ดำๆเลยนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำยังไงบ้างเนาะ ไป เดี๋ยวไปดูกันไป เอาละครับ ก็เมื่อกี้ก็เห็น ตอนฟอกไปแล้วเนาะ พอดีมันเป็นคลิปยาวๆนะ ก็เลย อ่ะ จะประมาณนั้น นี่พอฟอกเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่คือเอามาผึ่งไล่ชื้นหน่อยนะ ก็เป็นเบาะแท้นะ ก็เลยแบบ ทำรุนแรงไม่ได้ ทำเท่าที่ได้นะครับ เพราะว่า ผ้าก็ อ่าผ่าน มรสุมมาเยอะมาก <laughs> น่าจะมาจากญี่ปุ่นนะตัวนี้เออ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปทำอะไรเดี๋ยวไปตามดูกันครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้ทำความสะอาดข้างในหมดแล้วนะแล้วตอนนี้เราต้องเอารถไปผึ่งแดดไว้ก่อนนะเพราะว่าไล่ชื้น เดี๋ยวมันจะเหม็นอับอีกก็เนี่ย ภายในจากเมื่อกี้เป็นไงขาวขึ้นไหม เนี่ย สะอาดเลยเห็นไหม เออเป็นไงล่ะ ก็ เดี๋ยวเราเริ่มไล่ชื้นเสร็จ เดี๋ยวพออีกสักพักหนึ่ง คิดว่าน่าจะเดี๋ยวจะล้างสีละเออแล้วเดี๋ยวล้างสีแล้วเดี๋ยวเคลือบแล้วเดี๋ยวประกอบรถเสร็จก็พร้อมส่งแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปทำอะไรต่อเดี๋ยวไปดูกันนะบ๊ายบาย ครับเราก็ทำการล้างสีและเช็ด เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ทำการลูบดินน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงเป็นไง ดูเป็นรูปเป็นร่างนะดูสวยยัง ข้างหลังนะครับเมื่อกี้สกปรกมากเลยผมจับล้างเลยครับ ขาวจั๊ว เดี๋ยวตามดูกันแล้วกันเดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าจะประกอบแล้วค่อยขัดเคลือบหรือว่า ยังไงต่อไปเดี๋ยวไปดูกันครับนี่เราก็ทำการไล่น้ำเจ้าคูเป้แล้วนะ ก็ตอนนี้จะเป็นการประกอบคร่าวๆไปก่อนนะว่า ใส่พรมละ ใส่พรมใส่ไปก่อนละ โอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปประกอบก่อนนะ โอเคครับ เอาล่ะครับก็มาสรุปผลวันนี้นะ เราก็ประกอบพรมกับเบาะหลังไปแล้ว ก็ชิ้นตรงนี้นะ เบาะหลังนะ เห็นได้ไหมเลยแล้วก็พรมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเหลือแค่ เอาเบาะ นั้นเข้ารถ นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเหลือแค่บอร์ดนี้เราเข้ารถนะครับ แล้วก็หมดแล้ว แล้วก็เดี๋ยว เตรียมขัดเคลือบจบส่งรถพรุ่งนี้เที่ยงนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะ ก็ วันนี้ก็แค่นี้นะครับไปก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันนะ บ๊ายบาย เอาละครับเพื่อนๆก็กลับมาวันที่สามนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะทำการขัดเคลือบสี ตัวคูเป้แล้วนะ ก็ภายในเราประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูกันนะ ประกอบเข้าไปเรียบร้อยแล้ว สะอาดหมดจดนะ ก็เดี๋ยว เหลือปิดงานแล้วเหลือขัดเคลือบสีแล้วก็ใส่พรมใส่อะไรเรียบร้อยก็จบแล้วครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับ เอาล่ะเพื่อนๆก็ได้เห็นแล้วนะว่าเมื่อกี้ผมขัดเคลือบ สีด้วยน้ำยามาเธอร์นะ ก็ รถก็เสร็จแล้วก็ออกมาเป็นประมาณ ไง เงาปะ สุดปัง แวบอะอย่างแวบอะ เฮ้ย เป็นไง เงาแวบ อืม ก็ต่อไปนะครับ เดี๋ยวก็เหลือจะเก็บแว็กภายในนะ ก็คือ เอาละครับเพื่อนๆก็เสร็จไปแล้วนะครับกับคูเป้ นี่ครับดูนะ อ่าภายนงภายในเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับสะอาดหมดจด ก็ ไม่มีอะไรแล้วก็ขออนุญาตปิดคลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปแนวนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง YouTube HATCHTY Channel ด้วยนะครับ ก็มีอะไร มีงานอะไรมีอะไรก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ หรือว่าไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะทำคลิปและอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย